มาเด้อใครกินแจ่วฮ้อน ตลกวันนี้ อยากกินชาบูก็เลย นั่งสองแถวไปเทอร์เอ่อ Terminal Twenty One อืม ไป <laughs> ห้างใหญ่ใหญ่แต่ว่าบ่มีคน เขามันบ่มีคนเดินเนาะ อยู่ตรง ทางไปอะไรอะไปตลาดลานโพนู่นแหละเทอร์มินอล อืม ไปก็บ่รู้เรื่องเนาะอยากกิน อยากกินหลาย อาหารเช้ากินแล้วแหละเมื่อเช้ากินอาหารอเมริกัน อาหารฝรั่งไปจานหนึ่ง กินแฮม กินอะไรนะ กิน กินแฮม แฮมหมู แล้วก็มีเบคอน มีไส้กรอก มันเป็นอาหารฝรั่งเนาะเปาไข่ดาว อืม นั่นแหละกะว่าจะไปกินชาบูให้แบบหนำใจเลย แต่ว่าที่นี่ไปอ่ะ เขาเขาบ่ให้นั่งกินในร้านก็บ่รู้เรื่องเนาะ พนักงานร้านชาบูร้าน หลายๆร้านก็บ่มีพนักงานยืนเฝ้าหน้าร้านนะ เองไปยืนรอ ไปยืนรอเอ้าพนักงานคือยังบ่ออกมาจากที่ มองเข้าไปในร้านก็เงียบ แต่ว่าก็ยังมีเสียงเพลงอยู่แต่บ่มีคน ไฟเขาก็ปิด ปิดเนาะ เปิดแค่บางหลอดเนาะ ก็บ่รู้เรื่องนะพนักงานก็บ่ออกมาพูดอะไรยังไงก็ยืนรอไปเถอะ ที่นี่มีอัน พี่คนขับรถแกร็บส่งอาหาร เดินผ่านก็เลยถามเขาจ้ะถามเขาว่าพี่ อืม เขาให้ นั่งกินในร้านบ่ อืม พี่เขาก็เลยบอกว่า อ๋อซื้อกลับบ้านอย่างเดียวครับ เขาว่างี้ ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว เขาบ่ให้นั่งกิน เอาจิกลับบ้านยังไงล่ะชาบู <laughs> มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเด้ ก็เลยอด อืม อยากกินคักหลาย ไปดูแล้วฮอตพอตกัน อันก็บ่มีพนักงานคือกันร้านเงียบ อืม เงียบหมดจ้ะ ที่นี่ก็เลยอั่น กลับที่นี่ นั่งรถสองแถวมาลงชายทะเล มาแวะอั่น อะไรเซ็นทรัล กะ บ่ให้นั่งกินคือกัน จ้ะ ก็เลยนี่แหละ อืม ได้ซื้อแจ่วฮ้อนมาดู แจ่วฮ้อนเซเว่น <laughs> สุกี้ก็บ่มี ที่เอาอันเกี๊ยวเกี๊ยวกุ้งมากะเบื่อ คือ กินอาหารในโรงแรมน่ะ ก็คือกินข้าวต้มหมูทุกวันมันก็เหมือนเกี๊ยวไง มันก็คือกันกับเกี๊ยว เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งก็เลยบอกมา <laughs> แล้วก็มีกระเพาะปลา โอ้ยสุกี้ก็บ่มีให้กินดึงเนาะในเซเว่นก็ได้ <laughs> ดูก็น่ากินอยู่นี่ เท่าไหร่นี่สามสิบเก้าบาทนี่ หมูหลายหลายเห็นบ่ กินให้ดูจะคำกันเด้อ เป็นตาสงสารไหมห้าง เธอไม่นอนอ่ะ แบบบ่มีคนอีหลีเด้ คนเดินแค่บ่กี่คนน่ะ แล้วก็ส่วนมากก็เป็นคนไทยบ่ค่อยมีต่างชาติ แต่เซ็นทรัลนี่คนยังยังหลายอยู่นะ ต่างชาติยังหลายอยู่จ้ะ อุ้ยอร่อยอยู่ อร่อย จินถ่ายวิดีโอมาให้ดูก็กวนยามมาไหล คืออยู่เซ็นทรัลชลบุรี อยู่เซ็นทรัลเมืองชลบุรีก็บ่ให้ถ่าย ห้างอย่างใหญ่โคตรใหญ่ แต่บ่มีคนอุ้ยเงียบ เงียบคัก ร้านอาหารนี่ปิดเกือบเบิด ไปเลยเด้อบ๊ายบายจ้ะ กินก่อนอร่อยอยู่ อร่อย คือเองทำเองแหละแต่บ่เผ็ดเฉยๆไปแล้ว